เฮ้เพื่อน ช่วยซ่อนแว่นตาของฉันหน่อยสิ ซ่อนมันเร็วเข้า เดี๋ยวพวกเขาจะเห็นคุณ โอ้ เมื่อคุณนึกถึงเผด็จการที่บ้าคลั่งหรือโง่เขลา ผู้สมัครที่พบบ่อยที่สุดสำหรับตำแหน่งนี้ คือคุณฮิตเลอร์ ซัดดัมฮุสเซน หรือสตาลิน อย่างไรก็ตามเผด็จการเหล่านี้ยังคงทำหลายสิ่งหลายอย่างสำเร็จ และอาจกล่าวได้ว่าช่วยยกระดับเศรษฐกิจให้กับคนส่วนใหญ่ และฉันหมายถึงคนส่วนใหญ่ในประเทศของพวกเขา แม้ว่าผู้นำเหล่านี้จะทำให้คนของตัวเองเสียชีวิตไปมากมายก็ตาม อย่างไรก็ตาม พล ปอตอยู่ในระดับที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ชายผู้นี้จัดการสังหารประชากรเกือบ 25%ของกัมพูชาทั้งหมดในเวลาไม่ถึง 4 ปี เพื่อพยายามสถาปนายูโทเปียคอมมิวนิสต์ ซึ่งส่งผลให้ประเทศสังคมนิยมเพื่อนบ้านอีกแห่ง ต้องบุกรุกประเทศนี้ เพราะเขากระทำเกินขอบเขตไปมาก วิสัยทัศน์ที่รุนแรงนี้รวมศูนย์อยู่ที่แนวคิดเรื่อง ปีศูนย์ซึ่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมทั้งหมดต้องถูกลบออกเพื่อสร้างสังคมเกษตรกรรมที่บริสุทธิ์จากศูนย์ พล ปอตต่างจากระบอบอื่นที่แสวงหาความเป็นอุตสาหกรรม โดยมีเป้าหมายที่การลดความเป็นอุตสาหกรรมของชาติทั้งหมด มองว่าเมืองเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของลัทธิทุนนิยม และอิทธิพลจากต่างประเทศที่ต้องได้รับการผ่าตัดออกไป เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม คศ 1925 พล ปอตหรือซาลอตซา ตามที่เขารู้จักในขณะนั้นได้ถือกำเนิดขึ้น ชีวิตในวัยเยาว์ของเขาถูกหล่อหลอมด้วยวัฒนธรรมเขมรแบบดั้งเดิม แต่เมื่อกัมพูชาถูกดึงเข้าสู่ขอบเขตอาณานิคมของฝรั่งเศส ช่วงปลายศตวรรษที่ 19 อิทธิพลของความคิดทางการเมืองตะวันตกก็เริ่มแพร่กระจายเข้ามา ในศตวรรษที่ 20 ซาลอตซา หรือพล ปอตมีวัยเด็กที่ค่อนข้างดี แม้จะอยู่ภายใต้การปกครองของตะวันตก พ่อของเขาลอตเป็นเกษตรกรที่มั่งคั่ง ซึ่งเจ้าของนาข้าว 9 เฮกตาร์และวัวลากจูงหลายตัว ในขณะเดียวกัน แม่ของพล ปอตเป็นพุทธศาสนิกชนที่เคร่งครัด และเป็นสตรีที่ได้รับความเคารพนับถือ ครอบครัวของพล ปอตยังมีความสัมพันธ์กับราชวงศ์กัมพูชาด้วย โดยลูกพี่ลูกน้องของเขา มีก เป็นนางสนมของกษัตริย์ศรีสุวัตถีมุนีวงศ์ซึ่งอนุญาตให้พล ปอตไปเยี่ยมเยียนได้เป็นประจำ ในปีคศ 1949 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 การได้รับโอกาสศึกษาต่อต่างประเทศทำให้ซากลายเป็นส่วนหนึ่งของชนชั้นนำกลุ่มเล็กในกัมพูชา เขาและนักเรียนที่ได้รับเลือกอีก 21 คน ล่องเรือจากไซกอน ด้วยเรือที่จอดพักที่สิงคโปร์ โคลัมโบ และจิบูตี ระหว่างทางไปมาร์เซย์ ตั้งแต่ปี คศ 1949 ถึง 1953 ในฝรั่งเศส พล ปอตได้สัมผัสกับอุดมการณ์มาร์กซิสต์และคอมมิวนิสต์ ทำไมเรื่องแปลกๆทั้งหมดถึงเริ่มขึ้นในฝรั่งเศสกันนะ ระหว่างที่เขาพำนักอยู่ในปารีส เขาได้เข้าร่วม Cercle Marxiste ซึ่งเป็นองค์กรลับของนักเรียนกัมพูชา ที่ซึ่งเขาได้รับอิทธิพลอย่างลึกซึ้งจากลัทธิสตาลินที่แข็งกร้าวของพรรคคอมมิวนิสต์ฝรั่งเศส
There is no turning back now.
ปีเหล่านี้ในยุโรปไม่ได้ทำให้มุมมองของเขาทันสมัยขึ้น แต่กลับเติมเชื้อไฟให้เกิดความไม่พอใจอย่างลึกซึ้งต่อชนชั้นกลางในเมือง และโครงสร้างอาณานิคม หล่อหลอมความเชื่อของเขาที่ว่ามีเพียงการปฏิวัติที่นำโดยชาวนาเท่านั้นที่จะสามารถปลดปล่อยกัมพูชาได้อย่างแท้จริง ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในฝรั่งเศส สถานการณ์ทางการเมืองในกัมพูชาก็เปลี่ยนไปเช่นกัน กษัตริย์มุนีวงศ์สิ้นพระชนม์ โดยมีนโรดมสีหนุก้าวขึ้นมาแทนที่ส่วนใหญ่ผ่านอิทธิพลของฝรั่งเศส ในปีคศ 1953 พลพตกลับไปยังประเทศที่เผชิญกับสงครามประกาศเอกราชจากฝรั่งเศสมาหลายปี ซึ่งรู้จักกันในชื่อสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่ง ในฐานะผู้เชื่อในลัทธิมาร์กซิสต์ พลพตเชื่อว่ากลุ่มเขมรเวียดมินเป็นกลุ่มต่อต้านที่มีแนวโน้มดีที่สุดสำหรับเขาที่จะเข้าร่วม แม้ว่าสงครามกับฝรั่งเศสจะสิ้นสุดลงในเดือนพฤศจิกายน แต่กองกำลังคอมมิวนิสต์ยังคงต่อสู้กับกษัตริย์กัมพูชาจนถึงปีคศ 1954 อาจจากลงนามสงบศึกกับกษัตริย์ คอมมิวนิสต์ของกัมพูชาตัดสินใจแสวงหาอำนาจผ่านสันติวิธีมากกว่าความรุนแรง โดยการเข้าร่วมการเลือกตั้งในปีคศ 1955 พวกเขาทำผลงานได้แย่มาก และพลพตกลายเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสและภูมิศาสตร์อยู่พักหนึ่ง นักเรียนของเขาบรรยายว่าเขาเป็นครูที่ดี ซึ่งค่อนข้างน่าประหลาดใจสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีต่อมา
ขณะสอนอยู่
Today we acknowledge the weight of our history.
ที่วิทยาลัยเอกชน ซาลอตซาได้ใช้ชีวิตแบบ
It is this weight that compels us to build a more just and equitable society for all.
สองหน้า โดยสร้างเครือข่ายเยาวชนที่หัวรุนแรงอย่างเงียบๆ และขัดเกลาทฤษฎีการปฏิวัติของเขา ภายใต้การเฝ้าระวังของตำรวจลับของสีหนุ เขาใช้ตำแหน่งครูเพื่อสังเกตพลวัตทางสังคมของเมือง ซึ่งมีแต่จะตอกย้ำความเชื่อที่เพิ่มขึ้นของเขาว่า ชนชั้นที่มีการศึกษาในเมืองนั้นทุจริตโดยเนื้อแท้ และตัดขาดจากกัมพูชาที่แท้จริงของทุ่งนา ในปีคศ 1959 ในการประชุม ผู้นำขบวนการคอมมิวนิสต์ได้ก่อตั้งพรรคแรงงานกัมพูชา โดยใช้โมเดลมาร์กซิสต์เลนินิสต์ของประชาธิปไตยรวมศูนย์ กษัตริย์กัมพูชาซึ่งไม่พอใจอย่างชัดเจนที่พวกคอมมิวนิสต์เรียกร้องให้โค่นล้มเขา เริ่มปราบปรามทุกคนที่สงสัยว่าสนับสนุนขบวนการนี้อย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามการปราบปรามนี้กลับทำให้พวกคอมมิวนิสต์มีความกล้าหาญมากขึ้น และเริ่มได้รับการสนับสนุนมากขึ้น แต่พวกเขายังคงต้องซ่อนตัว และพลปตก็พักอยู่ในป่าเพื่อรอการสนับสนุนเพิ่มเติม ในปีคศ 1965 พลปตบินจากเวียดนามไปจีน โดยมีเจ้าภาพอย่างเป็นทางการคือเติ้งเสี่ยวผิง ในระหว่างการเยี่ยมชม เจ้าหน้าที่จีนได้ฝึกอบรมพลปตในหัวข้อต่างๆ เช่น เผด็จการชนชั้นกรรมชีพ การต่อสู้ทางชนชั้น
Review the materials in this folder thoroughly.
และการกวาดล้างทางการเมือง
The success of the program depends on it.
พลปตยังได้ เห็นการปฏิวัติวัฒนธรรมจีนด้วยตนเอง
Understood.
ซึ่งจะส่งผลอย่างมากต่อมุมมองทางการเมืองของเขา หลังจากสะสมการสนับสนุนระหว่างประเทศ วัสดุและผู้ติดตามมานาน 8 ปี กองทัพปฏิวัติที่เรียกกันว่าเขมรแดง ก็เสร็จสมบูรณ์ในที่สุดในปีคศ 1967 อิทธิพลของการปฏิวัติวัฒนธรรมจีนทำให้เขามีพิมพ์เขียวสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมโดยสิ้นเชิง สอนเขาว่าการปฏิวัติถาวรต้องการการทำลายล้างสีเก่า คือขนบธรรมเนียมเก่า วัฒนธรรมเก่า นิสัยเก่า และความคิดเก่า เมื่อถึงเวลาที่เขมรแดงก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์ พวกเขาได้พัฒนาลัทธิคอมมิวนิสต์แบรนด์ที่ดุร้ายและเกลียดชังชาวต่างชาติ ซึ่งให้ความสำคัญกับการพึ่งพาตนเองอย่างสมบูรณ์ และการโดดเดี่ยวของกัมพูชาจากส่วนที่เหลือของโลกสมัยใหม่อย่างสิ้นเชิง ในเดือนมกราคม คศ 1968 เขมรแดงได้เริ่มการจลาจลด้วยการโจมตีฐานทัพทัพบก ที่พวกเขาแย่งชิงอาวุธได้มากมาย รัฐบาลตอบโต้ด้วยกลยุทธ์เผาทำลายและทิ้งระเบิดอย่างรุนแรง ซึ่งช่วยเติมเชื้อเพลิงสนับสนุนกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ในไม่ช้าชาวบ้านกว่า 100,000 คนก็เข้าร่วมกับพวกเขา แม้ว่าพล พตจะละทิ้งการปฏิวัติไปชั่วครู่ในปีคศ 1970 เมื่อเขาบินไปจีน เมื่อภรรยาของเขาเริ่มมีอาการของโรคจิตเภท ลองจินตนาการถึงการวางแผนการรัฐประหารครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศในรอบ 20 ปี เพียงเพื่อละทิ้งมันเพื่อภรรยาของคุณ เขาช่างเป็น Family Man จริง ๆ อย่างไรก็ตามจุดพลิกผันที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นกำลังจะเกิดขึ้น ในปีคศ 1970 กษัตริย์สีหนุถูกโค่นล้มในรัฐประหารที่นำโดยนายพลลอนนอล ผู้ซึ่งจัดตั้งรัฐบาลที่สนับสนุนอเมริกา กษัตริย์กัมพูชายังบินไปจีนเพื่อพบกับพล พต โดยรัฐบาลจีนบังคับให้พวกเขาเป็นเพื่อนกันเพื่อต่อต้านกลุ่มที่สนับสนุนอเมริกา การรัฐประหารไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป มันเปิดโอกาสให้พล พตและเขมรแดงได้เพิ่มอิทธิพล โดยวางตำแหน่งตัวเองเป็นฝ่ายค้านหลักของระบบลอนนอล
พันธมิตรกับกษัตริย์สีหนุผู้ถูกขับออกจากบัลลังก์นี้ทำให้เขมรแดงดูมีความชอบธรรมที่พวกเขาเคยขาดหายไป เนื่องจากชาวนาจำนวนมากเข้าร่วมขบวนการนี้ไม่ใช่เพราะความเชื่อมั่นในคอมมิวนิสต์ แต่เป็นเพราะความจงรักภักดีต่อกษัตริย์ ในขณะเดียวกัน การทิ้งระเบิดอย่างหนักของสหรัฐในชนบทของกัมพูชาระหว่างสงครามเวียดนาม ได้สร้างประชากรในชนบทที่สิ้นหวังและหัวรุนแรง ซึ่งมองว่ากองกำลังของพล ปอตเป็นเครื่องคุ้มครองเพียงอย่างเดียวจากการแทรกแซงของต่างชาติ กลยุทธ์ทางทหารของเขมรแดงพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพ ภายในปีคศ 1975 พวกเขาเข้าสู่พนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชา ท่ามกลางความวุ่นวายของสงครามกลางเมือง พล ปอตใช้เวลา 22 ปีกว่าที่จะคุ้มครองกัมพูชาได้ในที่สุด และเขามองประชากรในเมืองหลวงด้วยความไม่ไว้วางใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อจำนวนประชากรในเมืองเพิ่มขึ้นจากผู้อพยพชาวนาที่หนีการรุกคืบของเขมรแดง และถูกมองว่าเป็นคนทรยศ หลังจากยึดเมืองหลวงได้ เขมรแดงสั่งอพยพ โดยอ้างเท็จว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการทิ้งระเบิดของสหรัฐ ผู้คนกว่า 2.5 ล้านคนถูกบังคับให้ออกไป รวมถึงคนไข้ 15,000 ถึง 20,000 คนจากโรงพยาบาล โดยมีการเตรียมการเพียงเล็กน้อย การอพยพมีจุดมุ่งหมายเพื่อรื้อถอนลัทธิทุนนิยม ฐานสนับสนุนสีหนุ และเครือข่าย CIA ที่ต้องสงสัย ทำให้เขมรแดงสามารถรวมอำนาจและผลักดันประชากรในเมืองเข้าสู่เกษตรกรรม การอพยพโดยบังคับนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการแบ่งประเภทประชากรออกเป็นประชากรฐานราก ชาวนาในชนบทที่จงรักภักดี และประชากรใหม่ ชาวเมืองที่ถูกมองว่าเป็นปรสิต ประชากรใหม่ถูกลิดรอนสิทธิทั้งหมด และถูกบังคับให้ทำงานหนักในชนบท ที่ซึ่งพวกเขามักถูกทำงานจนตายภายใต้สโลแกนที่ว่า เก็บคุณไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ทำลายคุณไปก็ไม่มีความสูญเสีย ในวันที่ 20 เมษายน คศ
1975 พลปอตเข้าสู่เมืองหลวงอย่างลับๆ โดยเข้าพักในสถานีรถไฟพร้อมกับผู้นำเขมรแดงคนอื่นๆ ก่อนจะย้ายไปที่กระทรวงการคลัง หลังจากได้ชัยชนะ พลปอตได้ไปเยี่ยมเกาหลีเหนือและจีน ที่ซึ่งเหมาแนะนำให้เขาหลีกเลี่ยงมาตรการที่รุนแรง โดยเตือนไม่ให้เลียนแบบโมเดลสังคมนิยมของจีนอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า พลปอตยังได้พบกับคิมอิลซุงในเกาหลีเหนือก่อนจะกลับกัมพูชาในเดือนกรกฎาคม คุณรู้เลยว่าสิ่งต่างๆกำลังจะแย่มาก เมื่อแม้แต่เหมาและคิมอิลซุงยังเตือนคุณไม่ให้ทำอะไรที่รุนแรง เขมรแดงจัดตั้งระบบรัฐสภาในนาม โดยมีอดีตกษัตริย์เป็นประมุขแห่งรัฐ โดยหวังจะใช้สถานะของเขาในระดับสากล อย่างไรก็ตาม เขมรแดงคุมอำนาจที่แท้จริง เขมรแดงจะสั่งห้ามการใช้เงินเพื่อป้องกันการทุจริต ทำให้กัมพูชากลายเป็นรัฐทาสอย่างมีประสิทธิภาพ พลเมืองทุกคนถูกคาดหวังให้ทำงานโดยไม่มีค่าจ้าง พร้อมบทลงโทษที่รุนแรงสำหรับการไม่เชื่อฟัง ช่างบ้าบอจริงๆ ต้องจ่าย 500 ดอลลาร์กัมพูชาสำหรับตัวออกนอกประเทศ น่าเสียดายที่ธุรกรรมทางการเงินไม่มีอีกต่อไปแล้ว
การยกเลิกสกุลเงินมาพร้อมกับการทำลายธนาคาร ตลาด และร้านค้า เนื่องจากเขมรแดงพยายามขจัดความเป็นไปได้ในการค้าส่วนตัว หรือการสะสมความมั่งคั่งส่วนบุคคล ทุกแง่มุมของชีวิตได้รับการจัดการโดยอังกา องค์การที่ลึกลับและอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง ซึ่งกำหนดทุกอย่างตั้งแต่ปริมาณข้าวที่คนคนหนึ่งสามารถกินได้ ไปจนถึงคนที่ถูกกำหนดให้แต่งงานด้วย เขมรแดงยังเริ่มประหารชีวิตผู้คนที่พวกเขาตีตราเป็นองค์ประกอบที่ไม่ดี โดยมักใช้ศพของพวกเขาเป็นปุ๋ย พล พตจะนำการปราบปรามที่เขาเรียนรู้จากจีนไปใช้ให้ไกลยิ่งขึ้น ภาษาในชีวิตประจำวันถูกดัดแปลงเพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่มทางสังคมนิยม ชาวกัมพูชาถูกกระตุ้นให้ใช้คำว่า เรา แทนที่จะเป็นฉัน ขณะทำงานผู้คนมักถูกแยกตามเพศ กีฬาถูกสั่งห้าม และสื่อการอ่านที่อนุญาตเพียงอย่างเดียวคือสิ่งที่รัฐบาลออกให้ เช่น พาเดวัตซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์แนวปฏิวัติ ในปีคศ 1976 กษัตริย์ลาออกทำให้พล พตสามารถเปลี่ยนไปสู่นโยบายสังคมนิยมได้อย่างเต็มที่ เขาแสดงภาพประเทศเป็นโมเดลการปฏิวัติ โดยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้นามแฝงว่าพล พต แน่นอนว่าสิทธิพิเศษถูกสงวนไว้สำหรับสมาชิกเขมรแดง ในขณะที่กลุ่มศาสนาและชาติพันธุ์ต้องเผชิญการประหัตประหาร แม้จะมีข้ออ้างเรื่องมาร์กซิสต์แต่เขมรแดงพยายามกำจัดชนชั้นกรรมการ โดยมองเป็นซากของอดีต ในยูโทเปียใหม่ของพวกเขา ชนชั้นกรรมการไม่มีอยู่อีกต่อไป ด้วยการให้คำจำกัดความใหม่ของชนชั้นกรรมการว่าเป็นแนวคิดอุตสาหกรรมในเหมือง พล พตกำหนดเป้าหมายไปที่คนงานโรงงานและสหภาพแรงงานอย่างรุนแรงพอๆกับที่เขาทำกับคนรวย โดยเชื่อว่าจิตวิญญาณแห่งการปฏิวัติที่แท้จริง อาศัยอยู่ในชาวนาในชนบทที่ไม่ได้รับการศึกษาเท่านั้น การต่อต้านปัญญาชนนี้นำไปสู่การปิดโรงเรียนอย่างเป็นระบบและการเผาห้องสมุด เนื่องจากระบบการปกครองมองว่าการศึกษาระดับสูงรูปแบบใดก็ตาม เป็นภัยคุกคามต่อตรงต่อการเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์ที่รัฐต้องการ
เมื่อความอดอยากและความรุนแรงแพร่กระจาย การกวาดล้างภายในก็รุนแรงขึ้น โดยพลพตกำจัดผู้ที่ถูกมองเป็นคนทรยศ แต่ไม่ต้องกังวล พลพตมีทางออกสำหรับความอดอยาก โรงครัวรวมถูกจัดตั้งขึ้น สมาชิกทุกคนในคอมมูนจะกินด้วยกัน โดยสั่งห้ามการหาอาหารและการล่าสัตว์แบบปัจเจกบุคคล เด็กอายุเกิน 7 ปีถูกบังคับให้ใช้ชีวิตแบบรวมหมู่กับครูฝึกเขมรแดง แทนที่จะอยู่กับพ่อแม่ พระสงฆ์ถูกตีตราเป็นปรสิตทางสังคม และถูกบังคับให้ใช้แรงงาน แม้แต่ผู้ที่มีลักษณะภายนอกที่ดูเหมือนจะเป็นปัญญาชน เช่นการสวมแว่นตาหรือการพูดได้หลายภาษา ก็ถูกประหารชีวิต เพื่อเกรงว่าพวกเขาจะกบฏต่อเขมรแดง ความพยายามที่จะชำระสังคมกัมพูชาให้บริสุทธิ์ตามเส้นแบ่งทางเชื้อชาติ สังคม และการเมือง ยังนำไปสู่การกวาดล้างกองทัพเดิมของกัมพูชา พร้อมกับผู้นำธุรกิจ นักข่าว นักศึกษา แพทย์ และทนายความ เขมรแดงเริ่มสังหารใครก็ตามที่ถือว่าฉลาด เพื่อพยายามสร้างยูโทเปียใหม่ที่บริสุทธิ์
ความหวาดระแวงพุ่งสูงขึ้นจนถึงขั้นที่ระบอบการปกครองจัดตั้งระบบเรือนจำลับ ที่โดดเด่นที่สุดคือเรือนจำ S21 ตวนเสลง ที่ซึ่งผู้คนนับพันถูกทรมานให้สารภาพเป็นสายลับ KGB หรือ CIA ก่อนจะถูกส่งไปยังทุ่งสังหาร ไม่มีใครปลอดภัย เนื่องจากการกวาดล้างในที่สุดก็หันเข้าสู่ภายใน กัดกินเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเขมรแดงที่ถูกสงสัยว่ามีจิตใจแบบเวียดนามในร่างกายของเขมร ตามแหล่งข้อมูลทางวิชาการมากมาย ประมาณการการเสียชีวิตที่เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางที่สุดภายใต้เขมรแดง กล่าวว่า 33%ของผู้ชายกัมพูชาเสียชีวิตภายใต้เขมรแดง เมื่อเทียบกับ 16%ของหญิงกัมพูชา ความเชื่ออันแรงกล้าของพล พตที่กัมพูชาจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นสังคมเกษตรกรรมยูโทเปีย มาจากประสบการณ์ของเขาในแถบตะวันออกเฉียงเหนือที่เป็นชนบทของกัมพูชา พล พตกล่าวว่าการสังหารนี้มีขึ้นเพื่อการชำระประชากรให้บริสุทธิ์ ในช่วงเวลานี้พล พตมองว่าเขมรแดงเป็นแบบอย่างที่ควรถูกเลียนแบบโดยขบวนการปฏิวัติอื่นๆทั่วโลก และจีบผู้นำมาร์กซิสต์จากพม่า อินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทย โดยอนุญาตให้พวกมาร์กซิสต์ไทยจัดตั้งฐานทัพตามแนวชายแดนกัมพูชาไทย ในความเป็นจริง ในขณะที่อยู่ในสภาพบ้าคลั่งของยูโทเปีย เขมรแดงมีเป้าหมายที่จะสร้างอาณาจักรนครวัดใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง ความหลงใหลในการฟื้นฟูความรุ่งโรจน์ในอดีตของอาณาจักรนครวัดนำไปสู่การอ้างสิทธิ์ดินแดนอย่างก้าวร้าวต่อเพื่อนบ้านของกัมพูชาทั้งหมด ขับเคลื่อนโดยลัทธิคลั่งชาติที่รุนแรง ซึ่งขัดแย้งกับอุดมคติที่เป็นสากลของลัทธิมาร์กซิสต์ดั้งเดิม ระบอบการปกครองเริ่มเปิดการจู่โจมข้ามพรมแดน สังหารหมู่พลเรือนในหมู่บ้านชายแดนเวียดนาม ด้วยความเชื่อมั่นว่าความกระตือรือร้นในการปฏิวัติทำให้พวกเขาอยู่ยงคงกระพันต่อกองกำลังทางทหารที่เหนือกว่า
อย่างไรก็ตาม ศัตรูต่างชาติที่ใหญ่ที่สุดในโปรเจกต์ของพลปอตคือเวียดนาม ซึ่งต่อต้านเขามาโดยตลอดตั้งแต่กลุ่มของเขาเถลิงอำนาจ และประกาศอิสรภาพจากขบวนการคอมมิวนิสต์เวียดนาม หลังจากการปะทะกันตามพรมแดนหลายครั้ง ระหว่างปีคศ 1975 ถึง 1978 เวียดนามก็หมดความอดทน ในวันที่ 21 ธันวาคม คศ 1978 กองทัพเวียดนามได้เปิดฉากการรุกรานเต็มรูปแบบ ในเวลาเพียง 2 สัปดาห์ กองทัพเวียดนามได้เข้าสู่เมืองหลวงของกัมพูชา และสถาปนารัฐกัมพูชาที่สนับสนุนเวียดนาม ซึ่งรู้จักกันในชื่อ สาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา ในเดือนกุมภาพันธ์ หลังจากผ่านไป 2 เดือน จีนได้โจมตีเวียดนามตอนเหนือ โดยหวังจะดึงกองทัพเวียดนามออกจากการรุกรานกัมพูชา เรื่องนี้ช่วยหยุดยั้งการรุกคืบของกองกำลังเวียดนามได้เพียงเล็กน้อย และพลปอตก็หลบหนีไปประเทศไทย การล่มสลายอย่างรวดเร็วของระบอบเขมรแดง เผยให้เห็นความเปราะบางของรัฐที่สร้างขึ้นบนความหวาดกลัวและความหิวโหย จึงได้ทหารกัมพูชาที่เหนื่อยล้าจำนวนมาก เลือกที่จะละทิ้งหน้าที่มากกว่าที่จะตายเพื่อผู้นำที่ทำลายครอบครัวของพวกเขาเอง แม้จะสูญเสียการควบคุมประเทศ แต่ซากที่เหลือของเขมรแดงได้ล่าถอยเข้าไปในป่าทึบตามแนวชายแดนไทย ที่ซึ่งพวกเขาจะยังคงทำสงครามก่อความไม่สงบที่นองเลือดต่อไปอีกหลายทศวรรษ ในช่วงฤดูมรสุมปีคศ 1979 กองทัพเขมรแดงเริ่มกลับเข้าสู่กัมพูชา และภายในกลางปี 1980 พวกเขาอ้างว่ามีทหาร 40,000 นาย ที่ได้รับความช่วยเหลือจากเสบียงของจีน อย่างไรก็ตาม ภายใน 4 ปี เขมรแดงถูกผลักดันกลับไปที่ประเทศไทยอีกครั้งในปีคศ 1984 และพลปอตได้รับการวินิจฉัยเป็นโรคฮอดกินส์ซึ่งเป็นมะเร็งรูปแบบหนึ่ง ซึ่งทำให้เขาต้องเกษียณจากการบังคับบัญชาทหารในปีคศ 1985 อากจากที่เคยประหารชีวิตหมอที่เก่งที่สุดส่วนใหญ่ในกัมพูชาไปแล้ว พลปอตจึงต้องเดินทางไกลไปจีนเพื่อรับการรักษา ซึ่งทำให้อาการของเขาแย่ลง ด้วยความพ่ายแพ้ เจ็บป่วย และหมดหวัง พลปอตกลับมากัมพูชาในปีคศ 1988 ด้วยความระแวดระวังในการเจรจาสันติภาพในช่วงต้น เมื่อสงครามเย็นสิ้นลงแล้ว สหรัฐก็หยุดให้การรับรองเขมรแดงเป็นรัฐบาลที่ชอบธรรมของกัมพูชา และในปีคศ 1981 ฝ่ายต่างๆของกัมพูชาตกลงที่จะหยุดยิงภายใต้การดูแลของ UN เพื่อปูทางไปสู่การเลือกตั้งแบบประชาธิปไตย การเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์ทางการเมืองระดับโลกทำให้เขมรแดงถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ จากที่ผู้อุปถัมภ์เดิมของพวกเขาเริ่มให้ความสำคัญกับเสถียรภาพทางการทูตภาพ มากกว่าการสนับสนุนกระบวนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ล้มเหลว กระบวนการสันติภาพที่ได้รับการสนับสนุนจาก UN มีเป้าหมายเพื่อยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ แต่พลปอตยังคงท้าทายในป้อมปราการในป่าของเขา โดยปฏิเสธที่จะเข้าร่วมในระเบียบประชาธิปไตยใหม่ และสั่งให้ผู้ติดตามที่เหลือสู้ต่อไป
หลังจากพ่ายแพ้อย่างยับเยินในการเลือกตั้งปีคศ 1993 พลปอตยังคงสู้รบด้วยอาวุธในป่าต่อไป อย่างไรก็ตาม เมื่อต้องเผชิญกับความสูญเสียทางทหารและการละทิ้งหน้าที่จำนวนมาก พลปอตจึงย้ายกองบัญชาการหลายครั้งเมื่อการสนับสนุนลดลง สุขภาพของเขาแย่ลงเนื่องจากโรคลิ้นหัวใจอาออติกตีบ และโรคหลอดเลือดสมองทำให้เขาเป็นอัมพาตบางส่วน เมื่อกองกำลังเขมรแดงลดน้อยลง เขาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น โดยแสดงความเห็นแก่คนสนิทว่าจุดจบของขบวนการใกล้เข้ามาแล้ว ในปีคศ 1997 พลปอตถูกจับกุมในที่สุด โดยหนึ่งในผู้บัญชาการของเขาเองที่เชื่อว่าพลปอตกำลังวางแผนจะฆ่าเขา พลปอตถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต อย่างไรก็ตาม เขายังคงอยู่ภายใต้การกักบริเวณในบ้านในช่วงเวลานั้น ระหว่างการกักบริเวณ เขาได้รับความเยี่ยมเยียนจากนักข่าวชาวอเมริกันเนทเทอร์เยอร์ ในการสัมภาษณ์พลปอตกล่าวว่ามโนคำของเขาสะอาดบริสุทธิ์ แต่ยอมรับว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น เขายังบอกกับเนทว่า ผมอยากให้คุณรู้ว่าทุกอย่างที่ผมทำ ผมทำเพื่อประเทศของผม การจับกุมครั้งนี้โดยสหายของเขาเองตาม็อก ถือเป็นสัญญาณสิ้นสุดอำนาจของพลปอตอย่างเด็ดขาด จึงจ่ายที่เคยถืออำนาจเบ็ดเสร็จเหนือคนนับล้าน กลายเป็นนักโทษในระบบแห่งความหวาดระแวงที่เขาสร้างขึ้นมาเอง แม้ในวันสุดท้ายของเขา เขาก็ไม่ได้แสดงความเสียใจต่อชีวิตที่สูญเสียไปนับล้าน โดยยังคงรักษาภาพลวงตาว่าการกระทำของเขาเป็นความเสียสละที่จำเป็น เพื่อการรักษาเผ่าพันธุ์เขมร และการทำให้ความฝันสังคมนิยมเป็นจริง ในวันที่ 15 เมษายน คศ 1998 พลปอตเสียชีวิตขณะหลับด้วยอาการหัวใจวาย อย่างไรก็ตาม ตามอกแนะนำว่าเขาปลิดชีวิตตนเองเมื่อทราบแผนการที่จะส่งตัวเขากับสหรัฐอเมริกา ร่างของเขาถูกเก็บรักษาไว้เพื่อการตรวจสอบความถูกต้อง ก่อนที่ภรรยาของเขาจะทำการเผา เขมรแดงยังคงสูญเสียดินแดน และในเดือนมีนาคม คศ 1999 ผู้บัญชาการเขมรแดงคนเดียวกับที่จับกลุ่มและส่งตัวพลปอดก็ถูกจับกลุ่มเช่นกัน ถือเป็นการล่มสลายอย่างมีประสิทธิภาพของกลุ่ม ปัจจุบันเป็นเวลากว่า 25 ปีแล้วที่เขมรแดงสลายตัวไป ซึ่งเป็นเวลาไม่นานนักหากคุณถามฉัน ฉันหมายถึงว่ามีแม้กระทั่งวิดีโอร่างของพลปอตบน YouTube ซึ่งคุณสามารถค้นหาดูได้หากคุณสนใจเรื่องพวกนั้น พลปอตจินตนาการถึงยูโทเปียมาร์กซิสของกัมพูชา จากประสบการณ์ของเขาในหมู่บ้านที่พึ่งพาตนเองในป่า แต่กษัตริย์องค์เดียวกับที่พลปอตขับไล่ในทศวรรษที่ 70 นโรดมสีหนุ ก็กลับมามีอำนาจในปีคศ 1993 และสถาปนาระบอบกษัตริย์ขึ้นใหม่ แสดงให้เห็นว่าพลปอตและการเคลื่อนไหวของเขานั้นช่างโง่เขลาและไร้ความสามารถเพียงใด ในการสถาปนายูโทเปียสำหรับชนชั้นกรรมราชีพ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่สังหารประชากรเกือบ 25%ในเวลาไม่ถึง 4 ปี มรดกของระบอบการปกครองของเขายังคงเป็นบาดแผลลึกในจิตใจของชาวกัมพูชา ในขณะที่ประเทศยังคงดิ้นรนกับความบอบช้ำจากทุ่งสังหาร และกระบวนการที่ยากลำบากในการแสวงหาความยุติธรรมผ่านศาลระหว่างประเทศ ปัจจุบันซากของความพยายามในปีศูนย์ Year Zero ทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจที่น่าสยดสยอง ถึงผลที่ตามมาอันหายนะที่เกิดขึ้น เมื่ออุดมการณ์ที่รุนแรงได้รับการจัดลำดับความสำคัญเหนือชีวิตมนุษย์และเหตุผลพื้นฐาน